สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
คืนนี้มาเที่ยวครับ
นี่ อะโท
เฮ้ย ตื่นไหม ไปครับเขาเซเว่น
ไปโอ้ โห หิวเขา
เมื่อไว้ล่ะครับแกกินจะได้เซเว่นพุ่น
เมียงแกกินในเซเว่น
กลางเงินอย่างเนาะ
มื้อนี้เที่ยวเนาะ
วันนี้เที่ยว
เที่ยวเที่ยว
พรุ่งนี้เรียน
ปกติ
นุ่มสม
ไกลปะ เที่ยวดีกว่า ว้าว แมม
จอดรถใช้นอขับรถกระบะบ่
เดี๋ยวไปขั้นนี้
ไหน
นั่งรถออกจับกดคี
หิวเขาว่ะ
เฮ้ยเอาเพลงอย่างฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวตอนนี้ฝากเปิดเพลงด้วยครับติดลิขสิทธิ์เด้
อืม
นี่ เปิดเพลงอะ <coughs> เปิดเพลงกับบอก ปิดกล่องกัน
ได้ละ โอ้
โอ้
รถโจ๊กว่ะ มาห่อนนะครับ โอ้ วัดวังน้ำเย็น
ผู้ขับแล้วน้องเอ๋เขาล่ะ เขายิ่งเหี่ย
โว้วโว้ว ไหนสั่งว่ะสั่งอยู่บ่อู้พุ่นอ่ะ รถ นี่ครับ สั่ง บ้า
คือก้อนมาเริ่มเลย
เป็นไร โอ้ยเหยียบลม
เนาะเก็บอัฐบริขารพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่คำพันโนะครับ
อุ้ยรถตุก
อิหยังบักควาย
เฮ้ยกูจับมึงไปหาสากจางกินดู
บอเพื่อนกู เพื่อนบ่กินกูมึงเชื่อกู
มึงมั่นใจปะ
เพื่อนกูบ่กินกู
มาเตะมึงอะ
ของพระวชิรญาณ
น่าสิอายุหลายเลยเด้นี่
สุริยัน
เข้าไปให้อ้อยบ่เฮาเห็นอ้อยบ่คือหญ้าหญ้าด้วย
ให้ฟรีเหรอ
ร่วมทำบุญ
นะครับ
นั่นเด้ป้ายเขียนไว้
คุณแม่มาก็เชิญเลยนะครับอยากจะบูชาผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนเชิญฝั่งนี้เลยนะครับ
ห่วย
หนาคือกูปะ
ที่เลยนะครับ เอากี่ชุดครับเอากี่ชุดก็ได้นะ
โอ้ยอีสานเอ้ย
โอ้ย
ครับ
เอามึงมาหนาคือมึงว่าไหม
กัน5 คนนะครับเอาเฉพาะดอกไม้
โอ้ตัวนั้น
ก็ได้นะครับ
ได้อันนั้นงามเลยเด้อว่ะ
เอาทั้งผ้าไตร40 บาททั้ง
เขาตัดหน้าออกเห็นยัง
เลยนะครับ
ตัดไปขายไปเฮ็ดของดีเด้
คุณแม่มากันเยอะนะครับ
แบบมื้อนี้เป็นจั่งใดก็มีความตื่นเต้นอยู่บ่ <laughs> ตื่นเต้นอยู่บ่มื้อนี้
สิบอกว่าตื่นเต้นบ่ก็บ่เด้ เคยมาแล้ว
เอาเชิญเลยครับแม่
อู้
เอาคุณพ่อมาทั้งพี่มาทั้งพี่ครับเอาสักชุดเอาสักชุดแล้ว
นี่เป็นเทือที่สองเทือที่สองนะครับที่มา
เจ็บ กินไทยนี่กินไทยอยู่นี่
วัดวังน้ำเย็นพุ่นท้ายข้างหน้าก็ได้
ไปไทยเท่ง
ขอให้คุณพ่อกับคุณแม่มีพลังแห่งพญาช้างสารจิตใจกล้าหาญเหมือนราชสีห์ถือความยำใยและอยู่กับตลอดชีวิตให้พ่อกับแม่มีสุขสำราญ
พุ่นครับ อู้ใหญ่แห้ง ทางพุ่นก็ หลายอยู่ครับ อย่างละหลาย
ร้านเป็นสิ่งที่เพิ่งเยอะคนที่หนึ่งเป็นทหารคนที่สองเป็นพยาบาล
คน
คนที่สาม
มันอยู่ในวัดจักสิแอคท่าใดเด้ในวัด
ในวัดเราต้องสำรวมไหม
สำรวมสำรวม
ไปขึ้นไป
ถอดเกิบถอดเกิบ
ถอดเกือบโว้ย
ย่างขึ้นไปเลยเดี๋ยววะ
มาครับเซียนเหมามือนี้ นี่
ไปครับไปเที่ยว
ทัศนศึกษาครับ
ทำบุญ
อาจสิบ่ค่อยได้ถ่ายหลายมันคนหลายแห้งเทิงอยากไล่เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหลังก่อน
โอ้ข้างหลังเป็นห้อง
วัดวังน้ำเย็น
ถ่ายรูปบ่ครับถ่ายรูป
คุณครับ
มีถ่ายรูปคนดีป่ะ
มุมนี้พอดีเลยนี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครบทุกหม่องแล้ว ฮ้อน โคตรฮ้อนอะ
คนแหละ 9 โมงกว่า
คือ
แปดสิบโมง
แดดแบบอู้ เนียน
เฮ้ยตำรวจยิงนี่ตำรวจยิงว่ะ ว่า
บอกไงเพียงในอากาศเดี๋ยวนี้ฮ้อน
ฮอน
เหงื่อไหล เหงื่อสิออกแต่ก็บ่
นี่ครับเห็นแต่ในเพียงพุ่น
เท่เหรอเพราะว่าคนดี
วัดวังน้ำเย็น
ดีร้อยดิร่องนั่นเหรอ
ฮะ
คนดีร้อยดิเนี่ย
ด้วยอยู่แล้ว บ่เคยเฮ็ดชั่วกับไผ
ไปเทียบด้วยการล่องกันอ่ะ
เราเป็นคนดีเราบ่เคยเฮ็ดชั่วกับไผ
บ่
เราคนมีบุญ
ต่อไปน่าสิได้ไปไสต่อวะ วัดคันบ่วัดก็
ด้วย
ไปพิพิธภัณฑ์บ่
ไดโนเสาร์
ในเรื่องเสา
ไดโนเสาร์ก็โอ้ คือเด็กน้อยอนุบาลนี่แหม
แข่งขันทั้งหมดเลยปะ
สามรอบแล้วครับเป็นเสาร์
หนึ่งเว้าทั้งศาลา โอ้ ไงครับข้างในลืมทายไหม ข้างใน ไปไหว้พระมาแล้วครับข้างในแต่ว่าลืมทายพุ่น เห็นแต่ในเพลง ถ่ายบ่กำแพงงามดี ไปถ่ายอยู่กำแพงไป
นะครับกรณีที่พอเดินได้เราก็เดินนะครับ
โอ้ โห
เด็กๆสนุกสนานดีเดินไปคุยกันไป
อยู่ไสก่อนอยู่ไสก่อน
นะครับข้างบนก็จะมีน้ำดื่ม
อยู่วัดภูสิงห์ครับ
วัดภูสิงห์นะครับ
มี ที่พักมีทุก
วัดภูสิงห์
นี่นะ
อย่าง
เนี่ย
ไม่แตกต่างจากข้างล่าง
สิงห์ชื่อหยังวะ
ก็ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ค่อยไป พักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่า
จังหวัด ร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดบางบ่กาฬสินธุ์
สนทนาธรรม บำเพ็ญบุญอะไรก็ว่ากันไป
พุ่น ไปครับ
นะครับมีจุดรวมพลอยู่ข้างบน
นี่ครับทางยาง
ส่วนท่านที่สุขภาพไม่ดีนะครับสุขภาพ
แม่มัน
600 กว่าขั้น
ไม่ดีหรือเห็นว่า ตนเองคงเดินไม่ไหว นะครับก็สามารถที่จะนั่งรถ
ใช่
รับส่งของทางวัดนะครับเป็นรถรับส่ง
300 กว่าขั้นครับ
โว้ว
ติดต่อที่เจ้าหน้าที่นะครับโชเฟอร์
ว่าปันไหนครับเมื่อย
ซ้ำนี่ก็ชิวๆอะครับ
เสื้อสีส้มๆ ตามรายละเอียดที่ทางเจ้าหน้าที่จะแนะนำ
เหลือแต่สีแลนขึ้น
ยา
ครับเอาละครับเชิญนะขึ้นด้านบน วัดพุทธาวาส
ไหวปะ วะ
พุทธสถานลานธรรมแดนศิลป์ถิ่นธรรม
แม่มัน
นะครับสมคำล่ำลืออย่างไร
อู้ คนแม่มองเขาขึ้นมาที่แรกอะ
ลูกๆหลานมาจากโรงเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางนิเวศวัฒนธรรม นะครับหมายความว่า
ปาด
ลูกก็
ปวดขา
ทางทัศนศึกษาด้วย เมื่อประวัติวัดภูสิงห์ข้างล่างก็มีอยู่
มาชมพูขึ้น ฟ้าวก็มูแน่นี่
ที่กระดานตรงนั้นเลยแคปไว้ในจอแล้วก็จะอ่าน
จังไหน
หอบ
ประวัติได้ หรือถ้าขึ้นไปด้านบน
มีม
ปวดขา
ด้านบนก็จะมี
ปวดขา
มีน้ำปะ
ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับวัดภูสิงห์
เว้ยน้ำมันน้ำมันเหรอ
มียาดมมันบ่
ให้พวกเราทั้งหลายได้บันทึก
ผมมีตีนี่วะ
บทเรียน
เฮ้ย
ในคราวนี้ว่า
ปาดวิวไหม
ได้มาวัดภูสิงห์แล้ววัดภูสิงห์มีความ
ปัดโท
แต่เกือบตาย
เออ
เป็นมาอย่างไรสำคัญอย่างไร
อยู่สุดยอด
นะครับก็จะได้เอาไปต่อยอด
กูก็จะขึ้นหอดตาย
ให้เป็นบทเรียน
ได้ลงมา
โอ้ย พี่วิว
วิวดีครับ
บ้า
วิวดี
ไม่ผมว่าหนังนี่ผมมีหนังว่าหนังวะ
ผุนห้างผุนเคลื่อนเอียง
พุ่นครับ
ไปลองปะ
โอ้ไก่แห้ง
เป็นผมเถอะ
ต่อไปก็สิได้ไปเขาลูกพุ่นครับเป็น อิหยังก็ไดโนเสาร์บ่ นี่สภาพ โคตรฮ้อนน่ะ เปียงบ่พามายามเช้าสันนี้เดี๋ยวนี้อันมองแดดมองได้ขึ้นเขาขึ้นบันได ก็งงอยู่เนี่ย บัดเด็กหน่อยบัดผ้ามาแบบช่วงเช้าไหม
เคลื่อนลำเปล่า
พุ่นโอ้โคตรเหงาอ่ะ ป๊าดตั้งแต่พุ่น ในกล่องบ่เห็นว่ะ
ว่าแม่น้ำ ว่าแม่น้ำท่วม ว่าแม่น้ำท่วม
ห่มสะแบงวะนี่สะแบงแทงใจ
โอ้ยนี่ เออหุ่มสะแบงแท่งใจ
<laughs> ยี่
นั่งอยู่
นี่ครับ ห่มสะแบงแทงใจครับ
อุ้ย
อุ้ยแมวคือเป็นเสียวๆ เฮ้ย โกนสโวเลย
อุ้ยเย็นอยู่ดิ
เย็นเย็นเป็นแบบสงบดีอยู่ครับ
เป็นลมเลย ตายแล้ว
เขากับท่านได้กินครับ
ไปหากิน
เขามาขึ้นเขากันเนี่ย
พ่อไปสืบปลาเผาตัวปะ
มันสิบ่ข้าวมือเฮาบ่ คือบ่กินเฮาแบบ
ปิ้งหมู
จานบดไปใช้ปะ
ย่างลงไปแล้วหิวข้าว
มื้อนี้กัแบบรายการ หยัง พูดไปเรื่อย
ไปเรื่อยเดียว
<laughs> คิดว่าออก เมื่อยบ่เนี่ย
มันหิวข้าวนะ
เรื่องหิวเขาครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิลงไปแล้วก็สิไปหาหม่องกินข้าวครับข้างล่างมีบ่ วาย นี่ครับทางลง ฟู หิวเขา
แม่งคือไป
โอ้หมองนี่ละ
ฮะ
ได้ชัด ขึ้นไปอีกแล้ว
ประมาณ100กว่า200
โคตรแม่งเนี่ย
ไปลงห้อง
กูลงอีกว่า ลงปะ
คุณไปซื้อ
ซุ่มนั่นเนี่ยแม่งนอนตายซะละ
แม่ เห็นเกินน้ำเปล่าวะ เห็นแล้ว ทางพุ่น
เปล่าไปเคลื่อนลำเปล่าอะเบิ่งเคลื่อนลำเปล่าอะ
พุ่น
เบิ่งเคลื่อนลำเปล่าอะ
ไปลงหิวเขา
ถามว่ากินเขาอะ
ลงมาแล้วครับพุ่น โอ้ยยืนอยู่ซื้อขาสั้นเอา เฮ้ยเฮ้ย เอา
ไปหากินข้าวขาสั้นเนอะ
ทั้งสั้นหิวเข่าทั้งปวดขาทั้งอ่อน
ขึ้นอันนี้แม่งหลอกเขาคือจังสุด แต่ก็ว่าสุดอีก
ประมาณขาไก่คนแถวเว้ย ปวด
โอ้ มา โอ้ ว้าว ฮอดไสครูบา
ฮอดพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ดิ
แม่นนี่ ยืนอยู่นี่ แต่ว่าจักปี
ฮ้อนบ่
มันการอยู่นี่
โคตรฮ้อนอะ
สิตายแล้วกูมาหยังวะกูมาเฮี้ยงกูก็ดีไปแล้ว
ไปครับ ไปเบิ่งกระดูกมั้งแม่นบ่ ไปเบิ่งโครงกระดูกไดโนเสาร์กันเฮา
นี่เครื่องใช่ไหม สูงสูง ปีน ขึ้นทางสั้นอีกแล้วบอก
ปีนเขาอีกแล้วขึ้นเขาอีกแล้ว
ไปจะไปยื่นเอกสารก่อนอีก
บ่
อาจารย์ยืนผู้เดียว
ว้าว
ไดโนเสาร์เป็นตรงสี
เฮ็ดคือบ่
เห็นอยู่สามสี่เทียแล้ว
คือแข่ไหม
เห็นอยู่สามสี่เทียแล้ว
เฮ็ดคืออันบ่ปันเคยเห็นไดโนเสาร์ไหม
เอออันนี้ก็ยังหัวล้านต้นกัน
เออ <laughs> เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
หัวโนเลย
ส่วนกันจนหัวปูดเบิด อันนี้อย่างนี้ เนี่ยบ่มีแขวพ่อ
อันนี้มีฮอด
อีแขผสมอีหยังกันนะ เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้คือจังโตอีหยังเกาะ
อิหยัง งัวบ่
นั่นแหม่เบิ่ง
ยีราฟ
เออมันจังคือว่า
เออนี่
แม่
เออนี่คือยีราฟ
คอยาวชิบหาย ไปอิหยัง
ว้าว